เติมทุกปี
จะเติมเมื่อไหร่ทำไมต้องเติม
สองสองปีครั้งหนึ่งปีหนึ่งครั้งหนึ่งตั้งแต่อันนี้ค่ะตั้งแต่คนมายื่นคนได้ที่คนได้ยื่นได้เร็วก็ต้องเดี๋ยวเร็ว
อือฮึ
อือฮึ
ตอนนี้น้องใส่ได้กี่ปีแล้วคะเนี่ย
ก็ตามอายุไง
เริ่มใส่อายุห้าขวบ
โอ
ค่ะตัว้นี้อายุ
อะไรนะใส่ตอนอายุเท่าไหร่นะ
อายุห้าขวบ
ตอนห้าขวบ
ห้าขวบ
She were when she was five years old. Uh,
and then they get the uh, everyone nine
every year?
every nine
Oh no.
every two years
ค่ะสองปีครั้งหนึ่งเปลี่ยน
เนาะ
โอ
ใหม่
ทุกๆสองปี
้
ใส่ไปดึง ดึง ดึง
อ่าฮะ until
ต้องเปลี่ยนมันต้องมีคนช่วยเปลี่ยน
ฮะอ่าฮะเปลี่ยนด้วยเหรอ
เออ
ค่ะ
เวลาเรา
ต้องโทรอันเก่าให้หมดได้ไหมเอาที่เส้นยาวกว่าเก่าก็ใส่เข้าไปใหม่
เออเวลาเราเปลี่ยนเนี่ย
เหมือนอย่างนี้ค่ะต้องโทรให้มาหมดอย่างนี้แล้วก็ต้องเปลี่ยนอ่ะฮะมา
เวลาเราเปลี่ยนเนี่ย เขาทำพิธีเปลี่ยนหรือว่าเราทำเอง
ค่ะก็ถือเวลาจะเปลี่ยนแล้วก็เราก็เปลี่ยนเอง
โอ้
อันนี้น้องใช่ไหม
ค่ะ
ไหน
สวยนะ นี่นี่นี่แล้วถอดลงไม่เจ็บเหรอ
ไหน
โทรไม่เจ็บค่ะแต่รู้สึกมัน
อ๋อ น้องเขาสวยอ่ะ
มันแปลกๆใช่ไหม
ค่ะมาแปลกๆมันเหมือนตัวเรามันเบา
เออ เหมือนขาดอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
มันเหมือนกับเราใส่ถุงเท้าถ้าเราไม่เคยใส่ก็ไม่ได้
อ่าฮะใช่อือหือ
ค่ะ
อืม
ใช่ใช่ แต่เขาสวยนะ
แล้วแล้ว
น้องเขาสวยนะ
อ่าฮะอ่าฮะ แล้วอันนี้เขาทำอย่างนี้แล้วเขาก็ตัดเหรอ
ค่ะมันก็ใส่ไปเส้นเดียวกันอย่างนี้ค่ะ
อ๋ออู้อย่างนี้เลยใช่ไหม
อืม อือหือ
อ๋อ